สวัสดีครับวันนี้พบกับผมช่างโต้งเนาะ ร้านโต้งเติ้ลจังหวัดเลย หรือร้าน MT Solar Center เนาะพอดีคุณแม่บอกว่าเห็นแต่ละคลิปไม่เห็นหน้าช่างเลย <laughs> ติดตามอยู่ที่โนนสังนะครับอันนี้ผมมาติดที่โนนสังเนาะโอเคก็ติดต่อผ่านมาทาง YouTube ได้ดู YouTube ทางช่องโซล่าเซลล์เพื่อการเกษตรยุค 4.0 ไป ก็ไม่เคยเห็นหน้าช่างสักที <laughs> ก็เลยวันนี้ก็เลยอัดคลิปแบบเห็นหน้าช่างเลยดีกว่าเนาะโอเคจะได้เห็นหน้าช่างหน่อย
สั่งหัวล้าน
ช่างหัวล้านก็เลยต้องไม่ค่อยเห็นหน้าเนาะ <laughs> โอเค วันนี้อยู่กับแม่อะไรครับ
แม่บุญมี
แม่บุญมีเนาะอ๋อบ้านอะไรเนี่ยแม่อันนี้
แม่บุญมี จ้า น้องกรุงคำไฮ
บ้านอะไรนะครับ
น้องกรุงคำไฮ
น้องกรุงคำไฮเนาะโอเค
ตำบลหนองเรืออำเภอโนนสัง
ตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูโอเค
จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาติดตั้งให้คุณแม่กับคุณพ่อเนาะ
จ้า
นี่แหละเดี๋ยวผมจะพามาดูงานติดตั้งกัน ว่าเป็นแบบไหนเนาะโอเค สวัสดีครับ ก็เหมือนเดิม พามาดู น้ำนะครับตอนนี้เวลา ผมตั้งกล้องดีๆก่อน ตอนนี้เวลา 10:45 นะครับ ของวันเสาร์ ก็ได้เดินทางมาติดตั้งที่อำเภอโนนสังเนาะ ก็ ตัวนี้เป็นปั๊ม1แรงนะครับ750 วัตต์ ผมลดขนาดเหลือนิ้วครึ่งขึ้นมาจากปากบ่อ โอเค นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ ใช้แค่ แผง340 วัตต์ของยี่ห้อจินโกะนะครับตัวนี้ ยี่ห้อจินโกะ เดี๋ยวผมพามาดู โครงสร้างแผงกับแผงเนาะ ส่วนตัวบ่อก็จะอยู่ทางนี้ นี่คือตัวบ่อบาดาลตัวนี้ก็เดินท่อร้อยสายมานะครับ เดินท่อร้อยสายฝังดินมา นี่มาขึ้นนี่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับหลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่ากล่องนี้คือกล่องอะไร ก็คือทางลูกค้าได้สั่งเป็นคัทเอาท์หลังเต่า เอาไว้ใช้กับไอตัวหอยโข่งนะครับตัวนี้ คือโยกขึ้นก็เป็น submerse โยกลงมาก็เป็นปั๊มหอยโข่งเนาะก็คือสลับการทำงานกันครึ่งวัน ตัวนี้ ตัวนี้จะสลับการทำงานก็หอยโข่งก็จะตั้งประมาณนี้ในอนาคตก็ดูดจากนี่แล้วก็อัดสปริงเกอร์ แล้วก็ปล่อยลงไร่นาครับเพราะหอยโข่งจะได้น้ำเยอะกว่า ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าแล้วค่อยดูแผงกัน เรามาดูรอบการทำงานเนาะเหมือนเดิม รอบการทำงาน ตัวนี้ก็รับแรงดันได้ไม่เกิน190โวลต์นะครับจากแผง จากแผงแต่ละแผง โอเค ตอนนี้ 10:45 เนาะรอบอยู่ที่ 3,188 รอบ ประมาณนี้ โวลต์ที่ได้115โวลต์นะครับ กระแสที่ได้ 8.6 สูงทีเดียว วัตต์ที่ได้989วัตต์นะครับ โอเค ก็ตัวนี้ก็ อาจจะร้อนหน่อยเนาะมีลูกค้าบางท่านก็ถามมากันเยอะมากว่าทำไมร้อนจัง ก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับโจได ครับร้อนก็ไม่มีปัญหา เพราะว่ามันเป็นแผงระบายความร้อนอยู่ข้างหลังแล้วตัวนี้เป็นเหมือน กรอบอลูมิเนียมแบบเหมือนเหล็กมันก็เลยกระจายความร้อนออกมาได้ค่อนข้างเยอะเนาะเลยทำให้ตัวมันร้อนหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรก็อาศัยว่าเปิดฝาไว้เอา ครับแต่ปิดฝาก็ได้นะไม่มีปัญหาครับเพราะบริษัทเขาก็ confirm มาแล้วเนาะ โอเคตัวนี้ก็เหมือนเดิมกันฟ้า ทำกาวให้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวพาไปดูแผงกันดีกว่า ว่าใช้ยี่ห้อไหนแบบไหนเนาะครับ แผงตัวนี้ก็คือเลือกใช้ยี่ห้อจินโกะนะครับ tier หนึ่งจากโรงงานเนาะพอดีลูกค้าอยากได้จินโกะโมโน340 วัตต์ก็เลยจัดให้เลย340 วัตต์โวลต์ VMP อยู่ที่ 38.7 โวลต์นะครับตัวนี้ ก็มีบาร์โค้ดทุกแผ่นของแท้ 100% เดี๋ยวพามาดูหน้าแผงกัน หน้าแผงการหันแผงก็หันไปทางทิศใต้นะครับ หันไปทางทิศใต้ นี่ โอเคหน้าแผงการจัดเรียงแผงเนาะ โอเค นี่เลย ก็ถ้ามีใครสนใจก็ติดต่อก็ได้หรือช่างคนไหนที่อยากจะสอบถามขั้นตอนการติดตั้งหรือ การยึดอุปกรณ์การ ลงตู้ประกอบก็ทักเข้ามาถามได้ ตัวนี้ก็ ติดตามไว้ที่ช่องโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตร เนาะเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ชม วันนี้ก็ โอเคเดี๋ยวไปพูดคุยกับลูกค้ากันเนาะครับ โอเคครับวันนี้ก็เป็นยังไงบ้างคุณพ่อ
เออ
คุณตาเนาะเรียกคุณตาดีกว่า
พอใจ
ได้เลย
คุณตากับคุณยายดีกว่าเนาะ
จ้ะ
โอเค รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกโอ้
ที่มาติดให้วันนี้
พอใจพอใจ
พอใจพอใจแล้ว
โอเคเนาะ
ที่ออกนิ้วครึ่ง
อ่าฮะ
พอใจแล้ว
<laughs>
กลัวว่าจะไม่ออก
ใจแล้ว
ครับ
สุดยอดแล้วพอใจแล้ว
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วพอใจแล้ว
อ่าฮะโอเค ก็ติดตามช่องอยู่เนาะของพ่อ
ครับติดตามช่องเบิ้งน้ำอยู่
โอเค
สมคำลำลือสร้างติดตามมาบ่เศร้าอีดอก
ของ
ประจำ
<laughs> ติดตามมาตลอดเนาะ
เออติดตามมาตลอด
ตามมาตลอด
<laughs> โอเค
จนได้โทษนำ
จะได้โทรหาโทรน้ำใจ
ซุ่ม
<laughs>
ใจทั้ง YouTube
บ้านเขาเจ้าก็ว่าอยู่ใกล้ๆคือว่าเอาคือไปเอาไก่แท้คุณเดียวเขาเจ้าว่าให้
ครับ โอเค
มักไก่ละ
มาไกล
ก็สมคุณภาพเนาะ
ก็สมคุณภาพอยู่
จ้า
โอเค
ใจ
ก็ได้เห็นหน้ากันแล้วเนาะวันนี้ว่าเป็นยังไง
ก็เลยเห็นหน้ากันแล้ว <laughs> ลูกบ่เห็นหน้าแล้ว <laughs> เสียงซื่อ
ไม่แต่เสียง
ครับ โอเค ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะคุณพ่อ
ครับ
จ้า
ครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณ